สวัสดีค่ะ ป้าชื่อสุคนธ์สุนทรนนท์ ป้าเชยค่ะ สมาธิดีอย่างไร สมาธิทำให้เรา บางครั้งเราทำงานแล้วเราทำต่อไปไม่ได้เดี๋ยวมันติดขัด เราก็ต้องวางงานแล้วก็มานั่ง หลับตาสักครู่หนึ่ง แล้วพอหลับตาสักครู่หนึ่งเราก็มาทำงานต่อ งานมันก็จะทำออกมาได้ เพราะว่า เรามาคิดออกว่าเออตรงมันผิดตรงไหนตรงไหน ถ้าไม่หลับตาแล้วมันมันก็คิดไงก็คิดไม่ออก ค่ะ เวลาเราทำงานถ้าเราไม่หลับตานี่มันมัน มันพลาดไปแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องนี่ก็ต้องมาทำต้องมาทำใหม่ <laughs> อย่างนี้ดีแล้วค่ะ สมาธิคือทำให้เรา สมองดี ปัญญาเกิด อยากจะชวนผู้มีบุญทุกท่านมานั่งสมาธิในวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายนทุกๆท่านนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ